นะเอาสี่ซะ แค่นั้นถ้ามันถ้ามันหมดมองจะตีแล้วล่ะ อืม ถ้าบ่งั้นก็เป็นเจ็ดเจ็ดเป็นเจ็ดเด้เนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะตรงนั้นละบ่งั้นก็เป็นเป็นสี่เป็นเจ็ดไปนี่เจ็ดคือกัน
ตรงนี้ก็เป็นเจ็ด
อืมเจ็ดเจ็ด
เป็นเจ็ดเจ็ด
อืมแค่นั้นละ
อืม
เออได้ได้ตีได้แค่นี้เจ็ดสองสี่กับเจ็ดเจ็ดทันละบ่มีเก้ากับบ่แม่น หกกับบ่ได้ อืมให้งวดนี้ มันไปใกล้เคียงกับหูบึงหูบึงเขามันเจ็ดห้าสองบ่
ครับเลขเลขของมือเขาได้เจ็ดห้าสอง
เออ เอออันนี้มันเจ็ดสองสี่มันมันใกล้เคียงกันนะ มันมีเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันนี่
สองสี่สองห้ากันเนาะครับ
เออนั่นแหละ
เจ็ดสองสี่เจ็ดสองห้า
นั่นแหละประสานเลยว่าโอ้มันเข้ากับหูบึงด้วย
อืมใกล้เคียงใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงกัน
เป็นไปได้อยังงวดนี้ครับ
เออเป็นไปได้ มา
เจ็ดสองสี่
อืม
กันว่า
เพราะว่าเก่ามันบ่งามเด้ เก่ามันต้อง
มันบ่จดกันนะครับ
อืมมันบ่จดกัน สี่กับเพิ่นสิเฮ็ดสี่แล้วนี่
แต่ คันสิว่าหกก็บ่ได้สมมุติมันมันก็บ่จดกัน
บ่ได้ อืม
สองสี่
สองสี่เจ็ดสองสี่
สองสี่เป็นไปได้ครับ
อืมนี่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดเลขเจ็ดกับเลขสองให้เป็นให้เป็นสองสองตัวนำกัน เพิ่นเอามาสองแม่นบ่เพิ่นเอามาเพิ่นเอามาเจ็ดบัดอาจจะเป็นเจ็ดสองสี่
ตรงนี้เรามาเบิ่งมาฮอดนี่อาจเป็นเลขเจ็ดนะครับ
เออเลขเจ็ดหักดากบัดนี้
ตรงนี้เป็นสอง
อืมเจ็ดสองสี่แล้ว อ่าเป็นมัดการันตีกันเจ็ดสองสี่สองเขาจะให้สองสามตัว มันสิว่างสี่ปุ๊บเป็นเจ็ดอาจจะเป็นเจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่
อืมนั่นแหละความคิดเด้ถ้าจะเอาสามตัว เจ็ดสองสี่ คือได้ ไม่ดีเด้อ มันทำมันเขาพลาดไปอีกเขาบ่ได้เงินแท้
เบิ่งลายนี้เป็น
เจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดก็ได้เป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้
เออนั่นล่ะอีน้ำอีน้ำเห็นเจ็ดเจ็ดเมียเพิ่นเห็นเจ็ดเก้ากับสองหก
อืม
พ่อใหญ่เสานี่เห็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด ถ้าเรามา
หลวงปู่เห็นเจ็ดเจ็ดสองครับ
ถ้าเรามาเบิ่ง
แต่อาจารย์เห็นสองสี่
ถ้าเราเบิ่งทางนี้
สองสี่แล้ว
เป็นสองสี่ก็ได้สองหกก็ได้
อืมสองสี่สองสี่สองหก ด้วยการันตี การันตีเนี่ยเขาจะเอา เอาสองสี่กับ สองสี่เจ็ดเจ็ด กับสองหกซะ ถ้าผมมีเงินหลายก็ เจ็ดเก้าไปนำก็ได้แต่ว่า เจ็ดเก้ามันออกไปแล้วนะนะ
ครับ
อืมเขาบ่ต้องมาตัดออกไปซะ มันจะเป็นสองสี่ซะสองสี่กับ เจ็ดเจ็ด
นี่เป็นมุมหนึ่ง
อืม
ตัวนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
เอาเลยนะ ต้องไปแกะกัน
ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ตัวนี้ก็อีกมุมหนึ่ง
สอง สองอันนี้เฮ็ดสองอันนี้ดิเอามาสองอันมันจะบอกงามๆบอกเขียวยกเลย
โอ้
มันเป็นบ่เป็นอันเดียวเลยเอามาสองเลยผมไม่ได้แห้ง ลงสองอันเลยลงสอด
แต่แต่อาจารย์นั่งอยู่ทางนี้นะครับ
เออนางยังสี่ไป นี่เออนางสอดทั้งสี่
นั่งสุดทางนี้
อุ้ยล่ำไปแล้วดิสองสี่